CIMB ELN โดดเด่นผลตอบแทนสูง
CIMB ELN การลงทุนอ้างอิงหุ้นที่ให้ผลตอบแทนสูง 10%ต่อปี
วันนี้รายการ School Track Channel Switzerland Series นะคะ ขอพาทุกคนมาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์บนดินจริง ๆ เลยนะคะ แน่นอนค่ะ เมื่อเราพูดถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เราจะนึกถึงช็อกโกแลตอร่อยๆนะคะ นาฬิกาหรู หรือการมาเยี่ยมชมเทือกเขาแอลป์ที่สวยงามแห่งนี้ค่ะ แต่จริง ๆ แล้วอีกหนึ่งความโดดเด่นของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ คือโลกแห่งการศึกษาค่ะ การศึกษาที่นี่นะคะเต็มไปด้วยโรงเรียนระดับ world class ค่ะ ที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่แพงที่สุดในโลกด้วย และวันนี้ค่ะ ปุ่นจะขอพาทุกคนไปเยี่ยมชมโรงเรียนนานาชาติ 5 แห่งของสวิตเซอร์แลนด์แบบ Exclusive กันสุดๆเลยค่ะ ตอนนี้ปุ่นพาทุกคนมาที่หมู่บ้านบนเทือกเขา Swiss Alps นะคะ อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของ Lake เจนีวาค่ะ ที่รายล้อมไปด้วยทัศนียภาพอันสวยงามของเทือกเขาบาร์เนสแอลป์ค่ะ campus แห่งนี้นะคะอยู่ตามลาดเขานะคะของ Swiss Alps ซึ่งเป็นบ้านหลังที่ 2 ของนักเรียนกว่า 60 ประเทศทั่วโลกค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ Leysin American School ค่ะ เลซานเป็น ski village นะคะที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ โรงเรียนแห่งนี้นะคะอยู่กันแบบครอบครัวซึ่งมีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยมากๆค่ะ โดยพื้นที่แถวนี้นะคะใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นหลักค่ะ ในปี 1961 LAS ได้เปิดต้อนรับนักเรียน 89 คนนะคะ และคุณครู 12 คน โรงเรียนแห่งนี้ค่ะ ก่อตั้งโดยเฟร็ดและซีกริตออตนะคะ ซึ่งปัจจุบันดำเนินการโดยรุ่นที่ 3 คือดรมาร์คเฟเดริกออตค่ะ โดยโรงเรียนนี้นะคะเป็น not for profit school ค่ะ ในปี 1991 ค่ะ LAS เป็นโรงเรียนประจำแห่งแรกในสวิตเซอร์แลนด์ที่เปิดสอนหลักสูตร International Baccalaureate หรือ IB ค่ะ เมื่อถามว่าอะไรที่ทำให้ LAS นะคะ unique หรือแตกต่างจากโรงเรียนอื่นๆ แน่นอนค่ะว่ามีหลายปัจจัยมากมายเลย แต่หลักๆนะคะ คือ 1 ด้าน Academic และ 2 คือด้าน Community ค่ะ LAS ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะแก่การเรียนรู้ต่างๆ การเล่นกีฬา การเข้าถึงวัฒนธรรม และกิจกรรมกลางแจ้งมากมายค่ะ Mission ของ LAS นะคะ คือการสร้าง innovative, compassionate and responsible citizen of the world ถึงเวลามาดูกันแล้วค่ะว่า LAS ทำให้ mission เหล่านี้สำเร็จได้ยังไง มาเริ่มกันเลยค่ะ LAS นะคะมีนักเรียนกว่า 300 คนค่ะ แล้วก็มี 2 แคมปัสหลักในหุบเขานี้นะคะ โดยแบ่งออกเป็น 12 อาคารค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อาคาร Belle Époque ค่ะ ซึ่งเป็นอาคารที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะคะ อาคารนี้เคยเป็น Grand Hotel of Lausanne มาก่อน เดี๋ยวปูจะพาทุกคนไปเดินรอบๆกันค่ะ คลาสเรียนของ LAS นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ Middle School ค่ะ คือเกรด 7 และเกรด 8 นะคะ ต่อด้วย Preparatory Years ค่ะ คือเกรด 9 และเกรด 10 สำหรับนักเรียน High School นะคะ เกรด 11 และ 12 เนี่ย สามารถเลือกเรียนเป็น International Baccalaureate หรือ IB นะคะ หรือจะเลือกเป็น Advanced Placement ก็ได้ หรือจะสามารถเลือกเป็น US High School Diploma ได้เหมือนกันค่ะ สำหรับการดูแลนักเรียนที่นี่นะคะ ต้องบอกเลยว่า LAS เนี่ยดูแลได้ทั่วถึงจริงๆ ค่ะ เพราะอัตราส่วน staff ต่อนักเรียนนะคะ อยู่ที่ 1 ต่อ 4 ค่ะ ที่นี่ค่ะมีคุณครูเจ้าของภาษากว่า 96%นะคะ และคุณครูกว่า 76%นะคะ มี Advanced Degree ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปได้เลยว่า LAS นะคะ เป็นที่ที่จะให้นักเรียนนะคะ สามารถเติบโตนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของ Visual Art Studio กันนะคะ ที่นี่นะคะมีอุปกรณ์ครบครันมากมายสำหรับ Visual Art ค่ะ นักเรียนสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าสนใจเรียน Visual Art นะคะ Theater หรือ Music ก็ได้ค่ะ Grand Salle แห่งนี้นะคะคือ Concert Hall ขนาดใหญ่แบบคลาสสิกค่ะ ที่มี Grand Piano นะคะสำหรับการแสดงระดับโลกเลยค่ะ มีนักดนตรีที่มีชื่อเสียงมากมายเคยมา visit ที่นี่ด้วยค่ะ ในอาคาร Belle Époque นะคะมี Dining Hall ขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งตกแต่งอย่างสวยงามเลยนะคะ เด็กๆเนี่ยสามารถเลือกทานอาหารแบบบุฟเฟ่ได้ ซึ่งมีอาหารหลากหลายให้เลือก รวมทั้งสลัดบาร์ด้วยค่ะ และอาคารนี้นะคะยังคงมี library ค่ะ แล้วก็ fitness center ค่ะ ถัดมานะคะคือ Savoy Campus ค่ะ ซึ่งอาคารนี้เนี่ยเป็นอาคารที่ใหญ่ที่สุดของ LAS เลยนะคะ ซึ่งประกอบด้วย Black Box Theater Healthcare นะคะ ห้องเรียนต่างๆ canteen ห้องสมุดค่ะ แล้วก็ห้องอเนกประสงค์ต่างๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ในส่วนนี้คือห้องสมุดของ LAS นะคะ ที่มีความกว้าง 2 ชั้นเลยนะคะ แล้วก็มีหนังสือให้เลือกมากมาย อย่างอันนี้นะคะเป็นเหมือน recommended shelf ค่ะ ที่ librarian ของที่นี่เนี่ยเขาจะให้คะแนนหนังสือนะคะ ที่เขาคิดว่าเป็นหนังสือที่ดีนะคะ ให้คะแนนเต็ม 10 แล้วก็จะมีเขียนโน้ตเป็น short note แปะให้เด็กๆ สามารถเข้าถึงนะคะ หนังสือพวกนี้ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูส่วนอื่นกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับ Mr. Mark นะคะ ซึ่งเป็น Head of School of Leysin นะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับ Mr. Mark เพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัตินะคะและความเป็นมาของโรงเรียนกันค่ะ Good morning, Mr. Mark.
Yes, because Leysin is such a beautiful and spatial school. Can you tell me more about the history of the school?
So the school was founded by my grandparents in 1960. It was a time, essentially, the British and French colonies were closing down and the Americans were coming in. So there's a school that was needed for American expatriates. Switzerland being neutral, especially as the Cold War started, was a perfect location.
I see. And what is the mission of this not-for-profit school?
So the mission of the school is developing innovative, compassionate, and responsible citizens of the world.
And how do you see this school in the 5 or 10 years?
So I think we're focusing less on content, but more on skills. How do we actually educate the future generations for jobs that do not even exist today?
I see. Thank you very much for your time today. And I really love this place, and I believe it's the right place to be for the students who would like to have a Swiss boarding school experience in Switzerland. Thank you very much.
Thank you for the interview.
คลาสเรียนของ Middle School และก็ Preparatory Years นะคะ จะอยู่ที่ Savoy Campus นี้ทั้งหมดเลยค่ะ การเรียน Math และ English ของเด็กๆ Middle School นะคะ ก็จะโดนจัดแบ่งนะคะ ด้วยความสามารถของเด็กๆ ทำให้คลาสเนี่ยเป็นการแบบ personalize มากขึ้นนะคะ วิชาเรียนหลักคือ English Science Math Social Studies Sport 6 คลาสค่ะ วิชาเรียนหลักนะคะ จะผสมระหว่างนักเรียนเกรด 7 และเกรด 8 ที่จัดตามกลุ่มนะคะ ระดับความสามารถค่ะสำหรับอีก 2 วิชานะคะ นักเรียนสามารถเลือกเรียนวิชา elective ได้หลากหลายเลยค่ะ ตั้งแต่เกรด 7 จนถึงเกรด 10 นะคะ ตัวอย่างของวิชา elective คือ Innovation Lab STEM Makerspace Coding for Mobile App Development French Spanish Studio Art แล้วก็ Theater Music ค่ะ Preparatory Years นะคะ คือนักเรียนเกรด 9 และเกรด 10 ค่ะ ซึ่งเป็น 2 ปีแรกของ High School นะคะสำหรับคลาส Math และ English เนี่ย เด็กๆ ก็จะได้รับการจัดแบ่งนะคะ ตามความสามารถเช่นกันค่ะ เด็กๆ ที่นี่นะคะจะสามารถมีคอร์ส Elective เรียนได้นะคะ แล้วก็ตัว Science เนี่ยจะมีวิชาให้เลือกหลากหลายตามความถนัดและความสามารถของเด็กๆ แต่ละคนค่ะ และที่นี่นะคะยังมีคอร์ส Pre-AP นะคะสำหรับ Science English นะคะ แล้วก็ History ค่ะ และทางโรงเรียนยังมีโปรแกรม English Language Acquisition หรือ ELA ค่ะ ที่จะช่วย support นักเรียนนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่านักเรียนจะมีระดับภาษาที่สามารถต่อยอดในการเรียนระดับที่สูงขึ้นและการเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ LAS นะคะมีโปรแกรม Diploma Year ที่หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Full IB Diploma นะคะ IB Course AP Course ELA Course นะคะ หรือจะเป็น LAS Diploma Course ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเด็กๆที่นี่นะเก่งมากๆค่ะ เพราะคะแนนเฉลี่ย IB ของที่นี่นะคะอยู่ที่ 36 เต็ม 45 โดยคะแนนเฉลี่ยโลกอยู่ที่ประมาณ 32 นะคะ และยังมีนักเรียนที่สามารถทำคะแนนได้เต็ม 45 เต็ม 45 เลยค่ะ และคะแนนเฉลี่ยนะคะในปีที่ผ่านมาเนี่ยของเด็กๆกว่า 34%อยู่ที่ 38 ค่ะ แน่นอนค่ะ ความสำเร็จของนักเรียนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทาง University Advising Team เนี่ยเขาช่วยไกด์เดี๋ยวยังไงเราไปพูดคุยกับ University Advising Team กันค่ะ For the university advising, can you give me more insights of how you help guide the student to colleges and universities around the world?
Sure. Well, university advising really works with students throughout their high school career. So as early as grade 9 and grade 10, we're already working with students to advise them through that process and start to think about what their careers look like. And we also meet with our grades 11 and 12s quite regularly through the process. We have a weekly student success class, and then we also have individual meetings with each student to guide them and come alongside them throughout the process. So welcome. You're always welcome to come to our office and meet with us.
ถัดมาคืออาคารบัวซิกนะคะ ซึ่งเป็นหอพักสำหรับนักเรียนหญิงเกรด 10 และ 11 ค่ะ อาคารนี้นะคะประกอบไปด้วยห้องเรียนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ห้อง Valley View นะคะ แล้วก็ห้องอเนกประสงค์ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ และนี่นะคะคือห้อง Valley View ค่ะ ซึ่งเป็นห้องเรียนที่เวลามองออกไปเนี่ยจะเห็นหุบเขาทั้งหมดเลยนะคะ เด็กๆสามารถมาทำกิจกรรมร่วมกันที่นี่นะคะ แล้วก็มีเปียโนให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะ และนี่คือ Innovation Lab ของ LAS นะคะ เด็กๆจะมาใช้พื้นที่ตรงนี้ในการทำโปรเจกต์ ก่อนอื่นเนี่ยเขาก็จะต้องทำ research ว่าเขาอยากทำโปรเจกต์เกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วก็ค้นคว้าหาข้อมูลอย่างน้องบางคนเนี่ยเขาก็ทำโปรเจกต์ recycling คือสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างรักโลกอยู่แล้ว เขาก็จะเอาของเก่าๆมา recycle ยกตัวอย่างเช่นเอาสเก็ตบอร์ดนะคะ มาทำเป็นโคมไฟอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวปุ่นขอพาไปคุยกับน้องคนไทยคนหนึ่งที่อยู่ที่นี่ว่าน้องเขาทำโปรเจกต์อะไรนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ปุ่นมาเจอน้องเซนนะคะ ซึ่งเป็นนักเรียนไทยที่เรียนอยู่ที่ LAS นี้ค่ะ น้องเซนตอนนี้อยู่เกรดอะไรแล้วเอ่ย
อยู่เกรด10ครับ
เกรด 10 แล้ว แล้วปกติมาใช้เวลาใน Innovation Lab นี้
ปกติมา week ละ2 ถึง 3รอบครับ
2-3 รอบเลย
ใช่ครับ
แล้วปกติเราใช้อุปกรณ์พวกนี้แบบทำโปรเจกต์อะไรบ้าง
พรุ่งนี้ก็มาปริ้นของเพื่อแบบสมมติถ้าอยากปริ้นอันนี้เราก็มาปริ้นเองได้ครับแล้วก็เดี๋ยวสมมติแบบปริ้นอะไรเพื่อทำโปรเจกต์ในคลาสแล้วก็ทำได้ครับ
อ๋อ แล้วเราต้องทำ research ก่อนไหมคะ
ต้องครับ
แล้วเราใช้โปรแกรมอะไรในการทำ 3D modeling คะ
มันก็มี MakerBot ครับหรือว่าใช้ Prusa Slicer ก็ได้ครับ
ถามหน่อยน้องเซนทำไมถึงเลือกมาเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์
เพราะว่าผมชอบสกีครับคือเขาจะเปลี่ยน
อ๋อ
schedule ครับก็คือตอน Tuesday กับ Thursday เขาจะมีเป็นสกีแทนตอนหลัง lunch ครับ
รู้สึกคุ้มกับโปรแกรมแบบไหม
คุ้มครับ
happy ชอบโอเคได้ขอบคุณค่ะ
happy ครับ
เดี๋ยวพี่จะไปดูคลาสอื่นต่อยังไงก็ enjoy กับโปรเจกต์นะคะ
ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเด็กๆที่นี่เขาเรียน Science กันยังไงนะคะ ข้างหลังนี้นะคะ เด็กๆเนี่ยเขากำลังทำ experiment กันอยู่ค่ะ การเรียนการสอนของที่นี่นะคะ จะไม่ได้ถูกจำกัดเพียงแค่อยู่ในห้องเรียนเท่านั้นค่ะ ที่โรงเรียนนะคะมีโปรแกรมที่เรียกว่า ICE นะคะ ซึ่งย่อมาจาก Innovation Creativity and Entrepreneurship ค่ะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับมิสเตอร์จอห์นกริดดิ้งนะคะ ซึ่งเป็น alumni ของ LAS ค่ะ มิสเตอร์จอห์นจบจากเยลนะคะ แล้วก็ Harvard ค่ะ แล้วก็ดูแลคอร์สนะคะที่พิเศษมาก ๆ ก็คือ Design แล้วก็ Entrepreneurship เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับมิสเตอร์จอห์นเพิ่มเติมกันค่ะ Hello, Mr. John.
Hi.
Yes, I've heard that you take care of the ICE program.
Yes.
Can you tell us more about that?
Yeah, absolutely. It's super exciting. So Leysin American School has always been a leader in the educational sphere. It's where I got my education, and I'm super interested in trying to see where education is going tomorrow. So Leysin American School is embracing something that we're calling the ICE program, which is Innovation, Creativity, and Entrepreneurship. And I teach design and entrepreneurship within that sort of overall umbrella. And what I'm trying to do is introduce to these students a capacity of working together in a collaborative environment on all sorts of problem solving, whether it's an entrepreneurship or design. I think the main idea is problem solving together.
I see. And for entrepreneurship, like, do you have any activities related to that that they get to really do like the real world kind of activities?
Yes, actually, we've got a lot of very interesting businesses in Leysin, and many of them are excited to work with our students and get their hands involved in real world experience. So we've got a coffee company that's going to incorporate some of our students into their day-to-day operations, both from the perspective of design and from the perspective of running a business.
Oh.
We've also got some interesting projects within the school that are going to employ the students' skills in a beautiful place for it. I think the students get to really let their imaginations soar.
Yeah, very impressive. Thank you very much for your time today.
Of course. Thanks for visiting us.
Thank you. อีกหนึ่งไฮไลท์ของ LAS นะคะ คือ Magic Mountain Athletic Center แห่งนี้ค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์รวมกีฬาต่างๆ ทุกประเภทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Fitness Center นะคะ Indoor Track and Field Rooftop Basketball Court นะคะ Rock Climbing แล้วก็ Multi-Purpose Court เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ ปุ่นว่าความโชคดีของนักเรียนที่นี่นะคะ คือเด็กๆเนี่ยเขาจะได้ทดลองกีฬาหลากหลายเลยนะคะ ตามฤดูกาลไม่ว่าจะเป็น Spring Autumn หรือ Winter ค่ะ และที่นี่ค่ะคือ Rooftop Basketball Court ของ LAS นะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยสามารถมาเล่นกีฬาพร้อมกับวิวสวยๆ ได้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าสวิตเซอร์แลนด์กับสกีนะคะต้องเป็นของคู่กันค่ะ ที่เลแซนนะคะเป็นสกีรีสอร์ทที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยค่ะ โดยมีทางสกีนะคะกว่า 60 กิโลเมตรด้วยกัน เด็กๆที่นี่นะคะสามารถมาเล่น Winter Sport ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ นักเรียนจะได้สนุกกับการเดินทางไปยังรีสอร์ทระดับโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแชมัตเวอร์เบียร์ซาสฟีค่ะ LAS ทำงานร่วมกับโรงเรียนสอนสกีท้องถิ่นนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่านักเรียนเนี่ยจะได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆ และสามารถพัฒนาทักษะได้อย่างต่อเนื่อง และสามารถใช้เวลาบนภูเขาพร้อมวิวสวยๆ ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ในปี 2021 นะคะ นักเรียนของ LAS ได้เข้าร่วมการแข่งขัน FIS World Championship ในเมืองคอร์ตินาประเทศอิตาลีด้วยค่ะ ตอนนี้ปุณอยู่กับน้องลินนะคะ ซึ่งน้องลินเนี่ยเรียนที่ LAS มา 6 ปีแล้วก็เพิ่งจบไปเดี๋ยวเรามาคุยกับน้องลินเพิ่มเติมว่าการใช้ชีวิตที่นี่เป็นยังไงนะคะ น้องลินมาเรียนที่นี่ตั้งแต่เกรด7ไหม
เกรด7ค่ะ
แล้วก็อยู่มาตลอดเลย
อยู่มาตลอดเลยแล้วก็ต่ออยู่ที่สวิสต่อค่ะ
อ๋อโอเค แล้วตอนที่มาเริ่มที่เนี่ยค่ะ อยู่ boarding school เป็นยังไงแบบเราปรับตัวยากไหมคะ
สำหรับหนูปรับตัวได้เร็วมากเพราะว่ามีพี่ชายมาอยู่ก่อนแต่ว่าแล้วก็พี่ชายก็มีเพื่อนเพื่อนก็มาช่วยดูแลแล้วก็เพื่อนที่นี่เขาก็ไม่คุ้นเหมือนกันเขาก็เลยเปิดใจให้ได้มากขึ้น
อ๋อ อืม ค่ะ แล้วหนูตอนปีแรกๆหนูอยู่กับ roommate ชาติอะไรคะ
อยู่กับ roommate ชาติจีนค่ะ
โอเค
แล้วก็สลับไปสลับมาจีนเม็กซิกันอเมริกันแล้วก็จีนอีกรอบจนกว่าจะเจอที่เพื่อนซี
เป็นคนเดิมปะคะ
บางครั้งคนเดิมได้ค่ะขอได้ค่ะ
อืมแล้วตอนนี้น้องลินจบแล้วจบ IB แล้วไปต่อที่ไหน
ตอนนี้ไปต่อที่ École Hôtelière de Lausanne เป็นคือ Hospitality Management Business School อะค่ะ
มันดังที่สุดใน
ในโลกใช่คืออันดับหนึ่งในโลกค่ะของ Hospitality
นี้เลยอ่า โอ้ enjoy ไหมแบบเรียน
Enjoy ค่ะ
enjoy
<laughs> สนุกเพราะว่าเขาก็อยากสอนเด็กตั้งแต่ต้นจาก
อ่าฮะ
basic ให้ เรียนว่าทำ service ยังไง bartending Michelin star serving stewarding ทุกอย่างเลยค่ะ
อืม เราจบไปคิดว่าจะอยู่สวิสต่อหรือว่าจะกลับไทย
อันนั้นยังไม่รู้ค่ะ เพราะเขาบอกว่าในปีสุดท้ายของ bachelor degree ที่หนูกำลังทำ มันจะมีโปรเจกต์ใหญ่ที่คือเป็นสอบเลยค่ะ เป็น exam
อื ม
แล้วก็เขาบอกว่าถ้าทำได้ดีมากอาจจะถูก hire ได้เลยค่ะ ถึงได้เด็กเขาชอบกันค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคดีมากๆเลยดีใจที่ได้เจอน้องลินวันนี้แบบพี่ได้ความรู้เกี่ยวกับเลแซนเยอะมาก
อืม <laughs> แนะนำค่ะแนะนำ
เป็นแบบ journey of a lifetime ที่แบบดีมากๆเนาะ
ใช่ค่ะ
มาถึงตรงนี้ทุกคนคงอยากเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กๆที่ LAS กันแล้วใช่ไหมคะ ที่นี่ค่ะมี boarding house ทั้งหมด 7 house ด้วยกันนะคะ โดยแบ่งเพศของนักเรียนนะคะ แล้วก็อายุค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเพิ่มเติมเลยค่ะ Dorm ของ LAS นะคะมีความปลอดภัยสูงมากค่ะ โดยมี Dorm Head นะคะช่วยดูแลแล้วก็ support เด็กๆ ตลอดเวลาเลยค่ะ นักเรียนนะคะจะได้อยู่กับเพื่อนๆ ต่างสัญชาตินะคะ แล้วก็สัมผัสประสบการณ์นะคะ ได้พบกับเพื่อนๆ แล้วก็มี lifelong friendship ค่ะ เด็กๆที่นี่นะคะเขาบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดและประทับใจที่สุดนะคะ คือการที่ได้อยู่ boarding school แห่งนี้ค่ะ และนี่คือตัวอย่างหอพักของนักเรียนนะคะ เป็นแบบ share bedroom ค่ะ เด็กๆก็สามารถ decorate ได้ตามใจชอบเลย สิ่งหนึ่งค่ะที่ปุ่นคิดว่าน่าประทับใจมากๆ คือ balcony นะคะ หรือระเบียงของห้องค่ะ ระเบียงของที่นี่นะคะ คุณต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆค่ะ เด็กๆเนี่ยเขาสามารถตื่นมาทุกเช้านะคะ แล้วก็ดู panoramic view ของ Swiss Alps ได้ค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเด็กๆที่นี่นะคะ แค่ได้เห็นวิวสวยๆ ของ Swiss Alps ทุกๆวันก็คุ้มค่ามากๆแล้วกับการมาเรียนที่ LAS และก็ Boarding Life ของที่นี่ค่ะ นักเรียน Diploma Year จะมีโอกาสได้ฝึกการใช้ชีวิตแบบอิสระเลยค่ะ นักเรียนจะได้เรียนรู้การกำหนดงบ Pocket Money ของตัวเองนะคะ ซักเสื้อผ้าด้วยตัวเอง รักษาความสะอาดห้องแล้วก็พื้นที่ส่วนกลาง และทำอาหารเองในห้องครัวของหอพักค่ะ แน่นอนค่ะว่าเวลาส่งลูกมาเรียนไกลถึงสวิตเซอร์แลนด์นะคะ คุณพ่อคุณแม่หลายคนเนี่ยต้องเป็นห่วงแน่นอน แต่จริงๆแล้วไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาให้ความสำคัญของ health and wellness ของนักเรียนมากๆ เดี๋ยวให้คุณวิวันนะคะ Director of Admission นะคะสำหรับเอเชียเนี่ยช่วยอธิบายเพิ่มเติมด้านนี้ค่ะ
ได้ค่ะ เพราะนักศึกษากับคุณครูทุกคนอยู่ที่โรงเรียน
ค่ะ
เลยที่โรงเรียนพวกเรา the community is very close knitted แล้วที่อยู่ที่โรงเรียนพวกเรามี nurse 3 คนที่เป็น full time แล้วก็มี 2 counselor ที่จะช่วย support นักศึกษา emotional well-being ถ้าเด็กต้องการหา nurse หรือหา counselor เขาก็มีแอปก็ติดต่อได้ค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็อยู่ในเมืองของเลแซนพวกเราก็มีคลินิกออฟฟิศคลินิกก็มี
อืม
dentist ที่นี่แล้วมี physiotherapy เลยถ้านักศึกษาต้องไปหาหมอพวกเรา health center ก็จัดการค่ะ
ด้วยความที่ตรงนี้อยู่บนเขา ถ้า in case of emergency จริงๆ เดินทางกันยังไงคะ
ถ้าเป็น emergency ก็ต้องดูว่า emergency เป็นยังไง แต่ถ้าเหตุผลว่าถ้าเป็น ski accident แล้วอาจจะเป็น severe ski accident พวกเราจะมีเฮลิคอปเตอร์ที่จะพาไปที่ hospital อยู่ที่เรนาหรืออยู่ที่โลซาน
ปุ่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็สบายใจแล้วค่ะว่าที่นี่เขาดูแลเด็กแล้วก็สอนเด็กให้เป็นคนที่มีความรับผิดชอบได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณวิวันมากเลยค่ะ
เป็นค่ะสวัสดีค่ะ
ถึงแม้ว่าเลแซนนะคะจะอยู่บนเทือกเขาแต่ที่นี่เดินทางสะดวกสบายมากๆค่ะ นอกจากการโดยสารทางรถแล้วนะคะ ก็จะมีรถรางนะคะที่วิ่งขึ้นระหว่างอีโก้กับเลแซนโดยใช้เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ ที่นี่นะคะอยู่สูงและมีอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ โดยได้ชื่อว่า Oxygen the Alps ค่ะ หากน้องๆ คนไหนกำลังมองหา Summer of a Lifetime นะคะ ปุ่นขอแนะนำที่นี่ค่ะ ซึ่งเป็น destination สำหรับ Summer Course ที่สนุกมากๆ เลยค่ะ Leysin American School นะคะ เป็นศูนย์รวมของนักเรียนกว่า 25 ประเทศทั่วโลกช่วง Summer ค่ะ ซึ่งเด็กๆ เนี่ยสามารถเลือกโปรแกรมเรียนนะคะ ตามที่ตัวเองสนใจได้เลยค่ะ ในช่วงเช้าของ Summer Camp นะคะ นักเรียนสามารถเลือกเรียน Sport Track Language Acquisition หรือ Enrichment Course ได้นะคะ ในช่วงบ่ายค่ะ นักเรียนสามารถเลือก Clubs Activity หรือ Evening Social ได้ค่ะ และในช่วงสุดสัปดาห์นะคะ ต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะนักเรียนเนี่ยจะได้ไปทัศนศึกษานะคะ แล้วก็พักค้างคืนข้างนอกสถานที่ด้วย เพราะฉะนั้นปิดเทอมหน้าขอให้น้องๆเตรียมกระเป๋าเดินทางนะคะ แล้วก็เตรียมตัวมาสนุกกันที่ LAS ได้เลยค่ะ นอกจากการเรียนระดับ World Class แล้วก็แคมปัสที่สวยงามมาก ๆ แล้วนะคะ ปุ่นมั่นใจว่า LAS เนี่ยสามารถสร้างสรรค์บุคคลคุณภาพนะคะ ที่ทั้งเป็น innovative compassionate แล้วก็ responsible citizen of the world ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ค่าเล่าเรียนรายปีของ LAS นะคะ เริ่มต้นที่ประมาณ 109,000 สวิสฟรังก์ค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ สนใจให้น้องๆ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ LAS หรือมาจอย Summer Camp ที่นี่ได้นะคะ สามารถติดต่อที่ Swiss School Consultant โดยคุณอภิชาติอัศกุลได้เลยค่ะ และหลังจากนี้นะคะ เราไปพบกับคุณอภิชาติอัศกุล ผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Swiss Boarding School นะคะ แล้วก็เป็นผู้ปกครองที่เคยส่งลูกเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์นี้เองค่ะ จากครั้งที่แล้วค่ะคุณอภิชาติที่คุณอภิชาติเล่าให้ปุ่นฟังเกี่ยวกับการลงทุนผลิตภัณฑ์การลงทุน มีตัวเด่นๆที่เหมือนสามารถชนะเงินเฟ้อได้ที่คุณอภิชาติอยากแนะนำไหมคะ
มีครับทาง CIMB ไทยเนี่ยเขามี Product หนึ่งของ Treasury นะครับที่ชื่อว่า CIMB ELN ครับ
อ๋อ ELN คือย่อมาจาก Equity Link Note ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
โอ้ตัวนี้ลงยาวหรือสั้นคะ
อ๋อ ตัวนี้ต้องลงราวๆ3-6 เดือนนะครับ ได้ผลตอบแทน 7-15%แล้วก็ได้ผลตอบแทนทุกเดือนครับ
คืออย่างตัวปุ่นนะคะเคยศึกษามาว่า ELN หรือ Equity Link Note เนี่ยเป็นหุ้นกู้อนุพันธ์ที่อ้างอิงกับหุ้นพื้นฐานดีในเซ็ต50อันนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
อ๋อแล้วคุณอภิชาติเลือกหุ้นยังไงคะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเวลาไปเฝ้าหุ้นทุกวันนะครับ แต่ผมก็เลยผู้เชี่ยวชาญของ CIMB ไทยมาดูแลแทนผมครับ
อ๋อแล้วก็ถ้าเราไม่เข้าใจว่าเราจะเลือกหุ้นยังไงหรือว่าต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติมเราก็ติดต่อเขาได้เลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ เพราะ CIMB ไทยเนี่ยเป็นเจ้าแรกที่ออก ELN ครับ
โอ้แต่ตัวปุ่นเองอะค่ะปุ่นเป็นคนที่รักเงินต้นคุณอภิชาติมี
ครับ
Product ของ CIMB ที่เคยแบบใช้หรือว่าเคยได้รับคำปรึกษาที่สำหรับคุ้มครองเงินต้นไหมคะสำหรับคนรักเงินต้นอย่างปุ่นเลย
ครับเขามี Product ที่เรียกว่าหุ้นกู้อนุพันธ์ที่ปลอดภัยและคุ้มครองเงินต้นครับคุณปุ่น
โอ้โฮดีจังเลยค่ะ ถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวปุ่นต้องขอความรู้คุณอภิชาติเพิ่มเกี่ยวกับตัวอนุพันธ์นะคะที่ปลอดภัยและคุ้มครองเงินต้นตัวนี้ เพราะปุ่นเชื่อว่าผู้ปกครองหลายๆท่านก็คงสนใจ ปุ่นว่าการลงทุนอันเนี้ยค่ะเพื่อต่อยอดการศึกษาของลูกๆเนี่ยเป็นความรู้ที่เป็นประโยชน์มากเลยนะคะเดี๋ยวยังไง EP หน้าเรามาติดตามกันต่อค่ะคุณอภิชาติขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับคุณปุ่นครับครับ